สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการดวงตาพยากรณ์ค่ะ ในวันศุกร์แบบนี้นะคะ เรามาตรวจเช็คดวงชะตากันแบบจีนนะคะ หรือว่าที่เรียกว่าโป๊หยี่สีเขียวนะคะ โดยนำอักษรจีน แปด ตัวค่ะมาวิเคราะห์กันมาคำนวณกันนะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะ แม่นยำชัดเจนค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักทุก ๆ เรื่องเลยนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราค่ะ ได้เป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์นั่นเองนะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาค่ะ ทางช่อง Onerescue ทีวีเตือนภัยค่ะ ออกอากาศในระบบ C band จานดำนะคะ หมายเลขช่องอยู่ที่ช่อง หนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะ ชมได้พร้อมๆกันเลยกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกด้วยค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะรายการของเรานะคะ ก็จะต้องมีผู้ที่เชี่ยวชาญที่จะมาวิเคราะห์ดวงจีนให้กับเรานะคะ ขอต้อนรับเลยแล้วกันค่ะ อาจารย์สมพรบ้านฮวงจุ้ยสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์สมพรมาแล้วแบบนี้นะคะ แน่นอนล่ะค่ะ คุณผู้ชมอย่ารอช้านะคะ รีบโทรเข้ามาตรวจเช็คดวงชะตากับเราสดๆเลยนะคะ ใกล้จะถึงวันดีอีกแล้วนะคะรีบโทรเข้ามาก่อนใครเลยนะคะ
ครับผม
ที่หมายเลข ศูนย์สอง ค่ะ สามสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดสองห้า นั่นเองนะคะ รวมไปจนถึงที่หมายเลข เอส เอ็ม เอส ด้วยนะคะ สี่สองสอง หนึ่งหนึ่งสี่สี่ ค่ะ ข้อความละ สาม บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินทุกเรื่องเลย คุณผู้ชมพิมพ์ชื่อวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากนะคะ แล้วก็ระบุมาด้วยว่าอยากจะสอบถามในเรื่องอะไรกับเรานั่นเองนะคะอ่ะรีบๆโทรกันเข้ามาละกันมากันที่ข้อความแรกก่อนเลยดีกว่าค่ะนะคะ
ครับ
คุณหนึ่งค่ะ คุณหนึ่งเกิดวันที่หนึ่งมีนาคม สองห้าสองสอง ค่ะอาจารย์
สองห้าสองสอง
ค่ะ
ครับผม
เอ่อเกิดเวลา เจ็ดโมงสามสิบห้านาทีค่ะอาจารย์ คุณหนึ่งบอกว่ามีครอบครัวแล้วแต่ยังไม่มีบุตรเมื่อไหร่จะมีบุตรค่ะคำถามแรกนะคะ
สองห้าสองห้า
สองสอง
สองห้าสองสองโทษทีผมกดไปสอง
ค่ะ โอเคสองห้าสองสองนะคะ
ครับผม
ค่ะ
อืม
ดวงนี้เมื่อไหร่จะมีบุตรดีคะอาจารย์
จริงๆนะครับ
ค่ะ
เดือนนี้คุณไม่ต้องคาดหวังเลยนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าเดือนนี้ยากที่จะมี แต่เดือนเมษาต่อเดือนพฤษภามิถุนาใน
ค่ะ
สามสี่ เดือนตรงนี้มีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะค่อนข้างจะมีโอกาสที่จะได้ได้บุตรนะครับ
มีโอกาสเหรอคะ ค่ะ
แล้วก็เกิดถ้าเกิดผมอยากให้นอนเนี่ยนะผมอยากให้คุณนอนทางทิศตะวัน ออกเฉียงใต้
ที่ตะวันออกเฉียงใต้นะคะศีรษะไป
นะครับเป็นทิศที่ดีนะครับ
ค่ะ
เป็นทิศที่ดีและส่งเสริมเขานะครับ
อืม
รวมทั้งการที่จะมีบุตรให้ง่ายขึ้น
อ๋อเหรอคะแล้วคุณหนึ่งถามต่อด้วยค่ะว่าเอ่อถ้าอยากจะทำอาชีพค่ะเป็นอสังหาริมทรัพย์ดีไหมคะอาจารย์
นะครับ อสังหาริมทรัพย์ค่อนข้างโอเค
ค่ะ
นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าการทำอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะ เป็นต้องดูว่าเขาทำกรณีใหญ่ขนาดไหน
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าปลูกเป็นหมู่บ้านให้เอ่อเขาเรียกปลูกมาปลูกบ้าน
ปลูกบ้านให้เช่า
อ่าบ้านเช่าเนี่ยโอเคแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าทำทำบ้านขายอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
ถ้าโครงการใหญ่ๆไม่ค่อยดีนะครับ
ไม่ค่อยดี
ทำนะสักประมาณสักสิบหลังไม่เกิน
เล็กๆอ่าอ๋อ
ไม่เกินสักยี่สิบหลังโอเคเลย
นะคะเรียกได้ว่าเป็นเหมือน
นะครับ
เอส เอ็ม อี อาจารย์ธุรกิจเล็กๆนะคะ
ใช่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 
โอเคนะคะอ่ะคุณผู้ชมตอนนี้สายว่างนะคะ รีบโทรเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า นะคะ รวมไปจนถึง ศูนย์ สอง ค่ะ สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง หก นั่นเองนะคะ เกิดวันพุธค่ะอาจารย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
ยี่สิบหกตุลาครับ
สองห้าสามหนึ่ง ค่ะ ถ้าจะเปลี่ยนงานใหม่เนี่ยดีไหมคะอาจารย์
เออผมอยากให้คุณเอ่อเริ่มนะครับดูการงานของคุณเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้ผ่านเดือนของเดือนเมษาหลังสงกรานต์ไปแล้วค่อยเริ่มเตรียมตัว
ค่ะ
นะครับตอนนี้ผมไม่แนะนำให้คุณเปลี่ยน
อืม
นะครับเพราะว่าหนึ่งดวงคุณถ้าคุณเปลี่ยนในช่วงนี้เขาบอกว่าลำบากแล้วงานที่คุณจะได้มาเนี่ยยังไม่ค่อยสมบูรณ์พอที่คุณต้องการ
ค่ะ อื ม อืม โอเคนะคะ ก็เอ่อ ต้องต้องดูนิดนึงแหละนะ จะเปลี่ยนงานเปลี่ยนงานเนี่ยก็ต้องเช็คกันนิดนึงนะคะ
คือถ้าคนทั่วๆไปนะนะผมแนะนำว่าตอนนี้ถ้างานของคุณนะทำอยู่มีงานทำอยู่นะครับผมให้รักษาเก้าอี้ให้ดีก่อนเพราะเศรษฐกิจจะมีการเปลี่ยนแปลงทำให้เราค่อนข้างทำงานเนี่ยถ้าคุณไปเปลี่ยนที่ใหม่เนี่ยคุณเหมือนพนักงานใหม่ถ้าเกิดสมมุติเขาก็ต้องลดองค์กรอะไรต่างๆเนี่ยคุณมีสิทธิ์โดนก่อนแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ดังนั้นผมไม่แนะนำที่จะให้เปลี่ยนงานง่ายๆ
ค่ะ
ถ้าไม่จำเป็น
ต้องยึดเก้าอี้ไว้เลยแน่นๆ จับเก้าอี้ไว้เลยแน่นๆนะคะ
ทากาวได้เป็นดีครับ
เป็นดีเลยค่ะอ่ะ
ครับผม
คุณอนุพงศ์ค่ะอาจารย์ เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน
ครับยี่สิบสี่นะครับ
มิถุนายนค่ะ
ครับผม
สองห้าสามสาม ค่ะอาจารย์
สองห้าสามสามครับ
ค่ะ ปีมะเมียเกิดเวลาตีสามยี่สิบห้านาทีค่ะ
ครับผม
คนดวงนี้เกี่ยวข้องกับองค์เทพหรือเปล่าคะอาจารย์
เออจริงๆนะถามว่าเกี่ยวไหม
ค่ะ
ดวงคุณคุณเขาเรียกว่ามีลางสังหรณ์ นะครับการมีลางสังหรณ์หมายถึงว่าคุณจะมีเซนส์อะไรแปลกๆใหม่ๆถามว่ามีเทพหรือเปล่าอันนั้นคงไม่ใช่ในทางทาง
อ๋อ ค่ะ
ทางโหราศาสตร์จีนคงไม่ได้พูดแบบนั้นแต่บอกว่าเป็นคนมีลางสังหรณ์แล้วกัน
อืม ค่ะ อ่านะคะ ตอนนี้มีสายจากคุณผู้ชมทางบ้านมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอะไรคะ
วรชิตครับ
คุณวรชิตโทรจากจังหวัดอะไรคะ
พิโลกครับ
พิษณุโลกค่ะ ขอวันเดือนปีเกิดเลยค่ะ
วันที่ยี่สิบเก้าครับ
เดือนค่ะ
เดือนสิบสองฮะเดือนธันวาครับ
พศค่ะ
ศูนย์สองครับ
สองห้าศูนย์สองนะคะ เกิดเวลากี่โมงคะ
อ่ายี่สิบยี่สิบจุดสามศูนย์นครับ
สองทุ่มครึ่งเนาะ
อ่าครับ
ค่ะ วันนี้คุณวรชิตตรวจเช็คดวงชะตาเรื่องอะไรดีคะ
เรื่องการเงินนะช่วงนี้การเงินแย่มากเลยครับมีโชคของเราครับเนี่ยช่วงนี้ไม่รู้เป็นไงแย่มากเลย
โอเคค่ะ <laughs> โอเคค่ะ อาจารย์เป็นยังไงบ้างคะดวงนี้
คืออย่างนี้ครับตอนนี้การเงินของคุณเนี่ยวันสองวันนี้นะคุณถึงวันที่สิบหกเนี่ยคุณอย่าเพิ่งเล่นเลยนะครับโอกาสที่คุณจะเล่นเนี่ยมีแต่เสียกับเสีย
อื
นะครับดังนั้นผมไม่แนะนำให้คุณเล่นเลยนะครับเดือนนี้นะครับแต่เดือนถัดไปเนี่ยนะตั้งแต่วันที่หนึ่งของเดือนถัดไปมีโอกาสลุ้นดีกว่าดังนั้นตอนนี้ผมไม่แนะนำให้คุณเล่นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ช่วงนี้ใช้คำว่าประหยัดแล้วกันนะครับ
อ่าครับ
ค่ะ
มีอะไรอยากถามไหมครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับแล้วก็อยู่ข้างหน้าข้างหน้าการเงินผมจะดีไหมท่านมั่นคงไหมฮะ
อ่าอนาคตอนาคต
มั่นคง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 
มั่นคงนะครับ
นะครับ ครับผม
ค่ะ
เพราะช่วงนี้มันตกอับมากเลยฮะอาจารย์บางทีแย่เลยฮะ
ต้องใช้คำว่าตกอับเลยเหรอคะคุณวรชิต
โอ้ ใจเย็นใจเย็นนะฮะทุกอย่างจะเริ่มดีดีขึ้น
อ๋อ ค่ะ
ตั้งแต่เดือนหน้าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อ้าวโหขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมยินดีครับ
<laughs> อดใจรอนิดนึงนะคะคุณวรชิตเดือนหน้าอะไรๆก็จะดีขึ้นนะคะอ่ะตอนนี้คุณผู้ชมทางบ้านเดี๋ยวเราย้ำหมายเลขโทรศัพท์กันสักนิดนึงนะคะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากจะโทรมาตรวจเช็คดวงชะตากับเราสดๆที่นี่เลยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง หก ค่ะรวมไปจนถึง เอส เอ็ม เอส ด้วยนะคะที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ เอส เอ็ม เอส เดี๋ยวขอให้ระบุชื่อนะคะวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากแล้วก็ระบุมาด้วยว่าอยากจะตรวจเช็คดวงชะตาเรื่องอะไรนะคะเพื่อความแม่นยำแล้วก็รวดเร็วนั่นเองค่ะอ่านะคะระหว่างนี้นะคะมีคนบอกว่าติดตามชมรายการทางบ้านเลยค่ะอาจารย์ดูแล้วไม่เครียด
ครับแต่เมื่อกี้ผมเห็น
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส อันหนึ่งนะฮะ
เขาว่าไงคะอาจารย์
ของคุณมนชัยฮะ
<laughs> คุณมนชัยว่าไงคะอาจารย์หนูไม่ทันอ่านเลยอะ
อ๋อเขาบอกว่าพิธีกรสวย
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะคุณมนชัยคุณมนชัยนี่เป็นผู้ชายที่ perfect มากเลยนะอาจารย์
ครับ
ปากหวานมากเลยนะคะอ่ะนะคะอย่าลืมคุณผู้ชมคะ สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ นะคะข้อความละสามบาทเท่านั้นตอนนี้มีสายมารอแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณอะไรคะ
ผมมานพครับ
คุณมานพฟังเสียงจากในสายโทรศัพท์นะคะคุณมานพ
ครับ
คุณมานพโทรจากจังหวัดอะไรคะ
อ๋อจากกรุงเทพนี่เองครับ
เขตไหนเอ่ย
อ่าอยู่บางมดครับ
อยู่บางมดนะคะคุณมานพขอมาเดือนปีเกิดเลยค่ะ
อ่าผมเกิดวันที่หนึ่งพฤษภาครับ
พศค่ะ
อ่าสองสี่เก้าศูนย์ครับ
สองสี่เก้าศูนย์นะคะเกิดเวลากี่โมงทราบไหมคะคุณมานพ
ก็ก็ประมาณประมาณสามทุ่มถึงห้าทุ่มนี่ครับ
ประมาณ สามถึงห้า ทุ่มนะคะคุณมานพตรวจเช็คดวงชะตาเรื่องอะไรดีคะวันนี้
อ่าก็ดูทั่วๆไปหน่อยครับ
เอ่อโดยรวมมีอะไรเจาะจงไหมการเงินการงานอะไรหน่อยไหมคะ
ครับก็ดูการเงินแล้วว่าก็ผมเรียกผมได้แฝกแบบบ้านไปให้อาจารย์เมื่อวานอาจารย์ตอบให้ผมทีแล้วแต่ว่าอาจารย์บอกว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้
อ๋อส่งดวงมาใช่ไหมครับ
อ๋อคุณมานพที่เมื่อวานส่งเป็นแฟกซ์มา
อ่าแบบแบบบ้านคุณเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับยังไม่ต้องแก้ไขอะไรนะแต่ตอนนี้ที่ผมดูดวงคุณน่ะปีที่แล้วเนี่ยคุณมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
นะฮะแล้วสุขภาพไม่ค่อยดีนะฮะ
ครับสุขสุข
เพราะคุณ ใช่เพราะว่าคุณเกิดปีมะเสง
มีปัญหาเจ็บป่วยหรือ
ใช่
ทำพวกหัวไหล่หัวข้ออะไรพวกนี้ครับ
นะฮะโดยเฉพาะแขนขามีปัญหาตลอด
ใช่ครับ
นะฮะโอเค
ครับ
คือปีนี้จะเปลี่ยนแปลงมากขึ้นหน้าที่การงานก็จะดีขึ้นโดดเด่นมากขึ้นนะครับ
ครับ
เพียงแต่เสียอีกนิดนึงนะ
ครับ
ค่ะ
ครับต้องเสียอีกนิดนึงคือคือว่าการเงินการทองเนี่ยนะต้องประหยัดเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวเงินของเราเนี่ยไม่ค่อยโดดเด่น
ครับ ไม่ค่อยโดดเด่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับคืองานเราเราอาจจะมีงานประจำเข้ามาอะไรต่างๆแต่เวลาเราจะ เขาเรียกชิงโชคหรือเสี่ยงโชคเนี่ยโอกาสนั้นจะได้น้อย
ครับ ครับ
หรือไม่ได้เลยนะฮะ
ครับ ครับ
อย่างช่วงช่วงเนี้ยที่ผมจะบอกคุณต่อไปในวันที่สิบหกเนี่ยคุณมีดวงลุ้น นะครับแต่ถูกเนี่ยนิดเดียว
ครับ
นะอันนี้ผมเป็นกำลังใจแล้วกันวันที่สิบหกนี้มีลุ้นก็ลองลุ้นนิดๆแล้วกัน
เออครับ ครับตอนนี้
<laughs>
ตอนนี้ผมมีผมมีผมมีแบบแปลนที่แปะไปให้เนี่ยมีชั้นบนอีกชั้นหนึ่งอาจารย์ยังไม่ได้ตอบให้ผม
อ๋อเหรอ
เหรอครับอ๋อผมผมดูทั้งสองชั้นแล้วละครับเพียงแต่ว่าแบบที่เขาขึ้นมาเนี่ยนะครับเออเขามีเขามีให้ให้เออจริงๆอ่ะผมได้รับเอกสารคือสามใบถูกไหมครับ
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
นะเอ่ออันแรกก็คือเรื่องราวที่คุณบอกผมมาเรื่องที่สองก็คือแผ่นที่สองก็คือเป็นแผ่นที่เป็นข้างล่าง
ครับ
แล้วก็เป็นแผ่นข้างบนถูกไหมครับผมดูทั้งสามอันแล้วครับผมถึงบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ
ครับผม
ครับครับ
ดีอยู่แล้วนะครับตอนนี้มีอย่างเดียวคือปีที่แล้วเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพมีปัญหาเรื่อง
ค่ะ
ครับ
รายจ่ายเรื่องของการเงินที่เกี่ยวกับสุขภาพแต่ปีนี้จะลดน้อยลง
ครับ
อื
นะครับ
ครับครับ
ม ค่ะโอเคนะคะจ๊ะ
ครับ ครับ ครับครับขอบคุณมากครับครับ
ครับยินดีครับ
ค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะอ่ะแล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะ โทรมาได้เลยตอนนี้สายว่างนะคะ ศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง หก ค่ะ อาจารย์คุณสายฝนค่ะ
ครับผม
คุณสายฝนเกิดวันอาทิตย์ที่ สี่ พฤษภาคมนะคะ สองห้าสองเก้า ค่ะ
สองห้าสองเก้านะครับ
ใช่แล้วค่ะ คุณสายฝนอยากจะตรวจเช็คในเรื่องของสุขภาพ โชคลาภการเงินค่ะอาจารย์
ปีนี้ถ้าเกิดในช่วงเดือนกุมภาที่ผ่านมาสุขภาพคุณไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตั้งแต่เดือน
ค่ะ
เมษาไปแล้วเนี่ยทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพสี่เรื่องนี้เข้าเป้าหมด
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ถ้าโชคลาภอย่าเพิ่งเล่นเลยโดยเด็ดขาดเพราะดวงนี้ไม่เหมาะกับการเล่นโชคลาภ
ค่ะ
นะครับ
อืมนะคะ
เพราะมันจะทำให้เราเสียหายอยู่เป็นประจำ
อืม การเงินด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ หมายถึงตามตามไปด้วยเลย
รวม การเงินคือการเงินจะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่เดือนเมษา
อ๋อ ค่ะ
นะครับการเงินการงานความรักรวมทั้งสุขภาพด้วย
อืม
สี่เรื่อง ตั้งแต่เดือนเมษานี่หลังสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นมากขึ้นเลย
นะคะ อืม นะคะ โอเคนะคะ อ่ะ นะคะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้สายว่างนะคะ ศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง หก นะคะ อาจจะเพิ่งเปลี่ยนเบอร์ไง คุณผู้ชมอาจจะแบบว่ายังงงๆกับเบอร์เดิมอยู่นะคะ
ครับผม
อ่ะ เปลี่ยนเบอร์แล้วนะคะ สามารถโทรเข้ามาตรวจเช็คดวงชะตากับเราได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักนะคะ ทุกๆเรื่องเลย รวมไปจนถึงใกล้และจะสิ้นเดือนอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์
การลงทุน
การลงทุนในช่วงสิ้นเดือนของคุณเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ สามารถตรวจเช็คดวงชะตากับเราได้เลยนะคะ เอส เอ็ม เอส บอกว่าดูแล้วอย่างงมงายกันจนไม่ทำมาหากินนะครับ
ถูก
ถูกใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกครับเพียงแต่ว่า
อืมมอง
ผมถือถือคตินี้นะครับว่าพอคุณรู้ดวงชะตาคุณก็ต้องทำงานคุณต้องทำทำงานทำการเงินการงานต่างๆแล้วรวมทั้งการเก็บออมด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งอย่าไอการที่ผมบอกว่าเสี่ยงโชคได้นั่นหมายความว่านิดๆหน่อยๆก็พอ
ค่ะ นะคะ อย่าเยอะนะคะอ่ะตอนนี้มีสายจากคุณผู้ชมทางบ้านมารอแล้ว สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
วรานีค่ะ
คุณวราณีโทรจากจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดกรุงเทพค่ะ
อยู่เขตไหนคะคุณวราณี
เขตบางกะปิค่ะ
อยู่บางกะปิขอวันเดือนปีเกิดเลยค่ะ
เอ่อเกิดวันที่สิบห้ากรกฎาคมค่ะ
พศค่ะ
พศสองสี่เก้าสามค่ะ
เกิดเวลากี่โมงคะ
ประมาณหกโมงเช้า
หก หกโมงเช้าคุณววราณีตรวจเช็คดวงชะตาเรื่องอะไรดีคะวันนี้
บอกอยากจะทราบแบบว่าปลวกมันขึ้นที่บ้านน่ะ
อ๋อเมื่อวานคุยกับผมหรือเปล่าครับ
อืม
ไม่ได้
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์
โอเคครับ
คุยพ่อ
ไม่ใช่
ครับ
ดูดูทอดูแล้วก็เลยอยากจะโทรมา
อ่าได้ครับได้ครับ
ได้ค่ะว่ายังไงดี
ได้ได้ สาเหตุไม่รู้มันขึ้นตรงไหนตอนนี้ก็ไปไปจับที่หิ้งพระเป็นชั้นชั้นน่ะเป็นชั้นหวายดู
ค่ะ
แล้วตอนนี้มันก็ผุออกมาหมดเลยปลวกมันก็ออกมา
อืม
ออกมาแล้วก็เลย เลยเลยเปลี่ยนไปซื้อชั้นเหล็กมาไปเปลี่ยนใหม่
ครับ
ต้องเปลี่ยนใหม่มันเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรครับนะครับรีบๆทำ
และ และไอ้เสา เสาบ้านมันเกิดขึ้นเพราะเสาบ้านเป็นไม้อ่ะ
เออคืออย่างนี้ครับเอ่ออย่างนั้นเนี่ยเราต้องกำจัดให้ออกให้หมดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันกินหมดทั้งหลังเนี่ยเรายิ่งไม่ดีใหญ่เลย
เหรอ
นะครับแล้วยิ่งเหมือนกับพื้นที่เราเดินแกบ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 เห็นได้ยินใช่ไหมฮะอย่างนั้นน่ะ
มันดังมันดังแล้วพื้นก็ไปเปิดพรมดูพื้นก็แบบว่า ผุไปเลยอ่ะ
อืม
ครับผมดังนั้นต้องระวังนะครับถ้าเกิดมันขึ้นกรณีแบบนี้แล้วคุณต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโรคเลือด
เลือดเหรอคะ
นะครับนะเรื่องข้อเท้าต่างๆที่คุณเดินอยู่มันเป็นประจำแบบที่มันแกบๆมันมันกินบ้านอ่ะมันเหมือนมันกินกระดูกอ่ะต้องระวังนะครับแล้วถ้าบ้านคุณมีคนป่วยที่เป็นโรคที่รักษาไม่หาย
แล้วมีมีลูกสาวอ่ะเป็นโรคอยู่ใน
เช่น
แบบลำไส้อ่ะลำไส้แบบ ลำไส้เขาว่าไม่หายต้องกินยาตลอดอ่ะ
อ
อ่าอะไรพืวกนี้นะครับวิธีการแก้ปัญหาแรกคือถ้ามันซ่อมแซมได้ก็ซ่อมแซม
ม ค่ะ
จ้ะ
ถ้าซ่อมแซมไม่ได้ก็คนป่วยคนแรกๆเนี่ยนะฮะที่มันหนักๆอยู่เนี่ยให้ย้ายไปหาที่นอนที่อื่นหาไปนอนบ้านอื่นเพื่อให้ทำให้สุขภาพมันดีขึ้น
อืม อืม
ไม่แต่ดิฉันนอนห้องนั้นห้องที่กินแต่ห้องที่ลูกสาวนอนมันไม่มันไม่ได้กินอ่ะ
มันไม่เกี่ยวใช่ไหมอาจารย์
คือจริงๆมันเกี่ยวเพราะว่าอย่าง
อืมหมายถึง
มันหลังเดียวกัน
นี้ครับบ้านเนี่ยแต่ละทิศทางเนี่ยมันจะพูดถึงเรื่องคนด้วย
อ๋อ
เพียงแต่ว่าผมไม่ได้พยากรณ์คุณว่าไอ้บ้านคุณอยู่ทิศทิศนี้คือใครที่เดือดร้อน
อ๋อ
แล้วมันก็จะมีความสัมพันธ์กับดวงของคนด้วย
ค่ะ
นะครับถ้าเวลาเขาเชิญสินแสไปสินแสเขาจะตอบอย่างผมว่าถ้าเกิดเชิญผมไปดูเนี่ยผมจะบอกว่าเฮ้ยคุณมีคนที่เกิดปีนี้ด้วยหรือเปล่าที่มีปัญหา
อืม อืม ค่ะ
แต่แต่ปีปีปีดิฉันมันปีปีขานน่ะ
โอ้ยคนปีขาเนี่ยรอบนี้บอกตรงมีแต่ความลำบากครับ
ปีขานกับวันเสาร์ด้วย
เออนั่นแหละนั่นแหละหนึ่งนะต้องรับผิดชอบเพื่อคนอื่นเสมอ
อืม
นะสองห่วงใยชาวบ้านชาวช่อง
อืม
นะครับมีลูกก็เป็นห่วง
ค่ะ
อ่า
มีหลานก็เป็นห่วง
ค่ะ
อ่า
มีสามีก็ต้องทำตามให้อยู่ในโอวาท
ไม่ค่ะสามีเสียแล้วค่ะ
<laughs> อ๋อ
นั่นแหละถ้าสามียังอยู่นะครับเขาก็จะบอกว่าสามีต้องอยู่ในโอวาทถ้าไม่อยู่ในโอวาทไม่มีทางครับ
<laughs>
มือมาไม่ใช่มือมาขวาตามนะครับไม่ใช่
อ๋อ อ่า
ใช่
นะฮะ
<laughs> อ่ะแล้วอย่างนี้เราทำยังไงดีคะสำหรับคุณวรา
คืออย่างแรกนะครับผมแนะนำก็คือถ้าเป็นไปได้ซ่อมแซมได้ไหมถ้ามันเยอะ
ซ่อมแซมไม้หรือเอาคนมาฉีดปลวกได้ไหมคะ
อ่านั้นฉีดก่อนเลยเอาง่ายๆก่อนฉีดก่อนดูว่ามันหายไหมครับ
จ้ะ
แล้วก็ถ้าเกิดบางส่วนถ้ามันเห็นชัดๆเด่นชัดให้ซ่อมแซมบางส่วน
จ้ะจ้ะ
นะครับ
แล้วก็มันมีโชคลาภบ้างไหมเนี่ย
เอาโชคลาภแบบไหนอ่ะตอนนี้เอาว่าเอาแก้ปัญหาเรื่องบ้านก่อนนะครับ
อ่า
เดี๋ยวจะแก้พวกนี้แก้แล้ว
เอาถ้าแก้แล้วเนี่ยนะเดี๋ยวจะมีโชคลาภเข้ามาแล้ว
เออ
จ้ะ
สุขภาพลูกสาวก็จะดีขึ้นด้วยไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใย
ไม่นะ สุขภาพดิฉันก็กินยาไปเป็นสิบสิบปีแล้วอะ
โอ้ยของของคุณพี่กินยาอยู่แล้วครับความดันเนี่ยนะไม่มีหาย
ไม่ใช่ความความดันไม่ค่อยเป็นแต่เป็นแบบว่าไอ้ไอ้ไอ้นั่นอะไอ้เลือดไอ้ไอ้ไขมันในเส้นเลือดเยอะ
อ๋อ
แล้วก็ว่าเป็นโรคแบบเขาหมอเขาบอกว่าเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ
อุ้ย
ไม่เป็นไรครับโทรมารายการผมไม่ซึมเศร้า
งั้นมาคุยกับเราบ่อยๆจะได้สดชื่น
นะฮะ นะครับ
นะคะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะอ่าช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้โทรมานะคะรีบๆโทรเข้ามาตรวจเช็คดวงชะตากับเราในช่วงหน้าค่ะ
ครับสวัสดีครับ